สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจาก FM Family นะครับ วันนี้จะมา พูดคุยในส่วนของตัว วสุดกันนะครับ ตัววสุดก็จะเป็นตัวโปรแกรมออกกำลังกายเราได้เหรียญใช่ไหมครับ มาเริ่มกันเลยเนาะ จาก ที่ผ่านมาแล้วกันเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งที่เดือนหนึ่งผ่านมาแล้วได้เหรียญอะไรมาบ้าง แล้วก็ เจอปัญหาอะไรมาบ้าง แล้วก็ควรทำยังไงบ้างนะครับ ก็จะมาบอกเล่า 90 กันให้ฟังกัน เริ่มต้นนะครับ ผมซื้อไว้2 challenge 3สิ ผมซื้อไว้3นะครับ 1เลยก็คือตัวนาฬิกา ผมซื้อเป็นสีแดงอยู่ในฝั่งของ run นะครับอันนี้ผมก็จะ submit ส่งได้ แต่ผมจะไม่ส่งนะครับ แล้วก็ซื้อเสื้อผมเสื้อสีดำ ครับก็จะ submit ได้ครับแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ซื้ออย่างเช่นผมคลิกเลือกที่เสื้อสีขาวปุ๊บก็ต้องจอยก่อน ครับ แล้วก็ตัว starter kit ผมซื้อไป3อย่างครับก็ลองไปคำนวณราคาดูเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บผมก็จอยมาที่ ตัวฟรีด้วยครับต้องบอกก่อนว่าตัวฟรีเนี่ยทำไมผมถึงจอย เพราะว่าผมจะ ส่งตัวฟรีก่อน ผมจะไม่ส่งตัว เสียตังค์นะครับ เมื่อใดที่ผมส่งตัวฟรีแล้วปุ๊บได้เหรียญน้อย ผมก็จะกลับไปส่งตัวที่เสียตังค์ challenge ที่เสียตังค์นะครับก็เรียกว่า challenge เนาะ challenge ที่เสียตังค์นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคสำหรับผมนะ ผมจะมาส่งตัวฟรีก่อนครับ เพราะว่ามันจะได้เหรียญ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันว่าเหรียญได้กี่บาทบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยเดี๋ยวผมจะส่งเหรียญให้ดูเนาะ ผมจะส่ง ฟรีก่อน พูดง่ายๆคือใครวิ่งได้ดีก็ได้เหรียญเต็มจำนวน แต่สมมติว่าใครที่วิ่งไม่ดีวิ่งน้อย ระยะทางน้อย เวลาน้อย ก็จะได้เหรียญ น้อยลงมาครับ ตรงนี้ก็ต้องไปศึกษากันอีกทีเนาะ อันนี้นะครับก็คือตัว Challenge ฟรีนะครับ ผมก็ Submit เลย ตอนแรกผมใช้เป็นตัวแอปของ Garmin นะครับ ซึ่ง Garmin ผมซื้อมาจาก แอปวัสดุนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นตัว Strava แล้วนะครับStrava เรียบร้อยนะครับ จะเห็นเนาะ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีวันที่อยู่ 20 20ใช่ไหม19 18 สายบนของแต่ละกรอบนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 20นะครับ วันนี้ผมไปวิ่งมา ผมส่งได้2 challenge นะครับ ผมจะส่งวิ่งกับ ปั่นจักรยาน ผมเคยไป walk มาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ทำ challenge ไว้ ผมส่งได้แค่2 challenge นะครับ การส่งนะครับ แยกเป็นแต่ละประเภท สมมติว่าเราสามารถส่งได้2 challenge ใช่ไหม คุณจะไปส่ง วิ่ง2ครั้งจะได้เหรียญ จะไม่ได้เหรียญคูณ2นะครับ จะได้เหรียญแค่ครั้งที่ดีที่สุด ถ้าคุณสามารถส่งได้2ครั้งเนี่ย แนะนำให้ส่ง2 challenge นะครับ challenge วิ่ง challenge เดิน challenge ปั่นจักรยาน อันนี้มาเริ่มส่งนะครับ ตัว Strava เนี่ยมันเก็บผลการวิ่งเราได้ 7 วันเนาะ อันนี้ถือว่าดีเลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเรื่องของผมทำไมผมถึงเปลี่ยนมาเป็น Strava นะ อีกครั้งหนึ่ง ครับอ่ะผมส่งก่อน กดปุ่ม run ปุ๊บ submit อ่ะเรียบร้อยนะครับ ผมส่ง วิ่งไปละ คราวนี้ ผมไปส่งปั่นจักรยานต่อ challenge ไหนที่เราได้เหรียญมากสุดเราก็ส่งอันนั้น ทำไมผมถึงส่งปั่นจักรยานทำไมผมไม่ ส่งตัว walk เพราะว่า ผมซื้อนาฬิกา แล้วนาฬิกาตัวเนี้ย มันสามารถที่จะส่งได้เฉพาะ run กับปั่นจักรยาน เห็น walk ไหมครับ ไม่มีนาฬิกาขึ้นมา นั่นแสดงว่า ถ้าใครซื้อนาฬิกา Garmin จะส่งได้ 3 รายการณตอนนี้นะ ก็คือ run run มันก็จะปรากฏนาฬิกาขึ้นมา ปั่นจักรยาน แล้วก็ swimming ว่ายน้ำ ว่ายไม่ได้หรอ โอเค นั่นเท่ากับว่าคุณซื้อนาฬิกาคุณส่งได้แค่2รายการนะ ก็คือ run กับปั่นณที่นี้ส่งแล้วได้เหรียญเพิ่มตามจำนวนที่นาฬิกาให้ไว้นะ ปกติคุณจะได้แค่ 0.1 ใช่ไหมถ้าสมมติว่าคุณใส่นาฬิกาแล้วส่งด้วยเนี่ย มันก็จะ คูณขึ้นไปมากกว่า 0.1 เหรียญ เดี๋ยวเราไปดูว่าได้กี่เหรียญนะ อ่ะ ผมจะส่งตัวปั่นจักรยานก่อน ปั่นจักรยานก็เหมือนกันนะ ผมจะส่งเป็น challenge ฟรี ผม submit นะ แล้วก็เห็นไหม คือพอเราส่งปุ๊บเนี่ย ตัว challenge ก็จะหายไป กล่องวิ่งก็จะหายไป กล่องวิ่งของวันที่ 20 หายไป นะ วันนี้วันที่ 20 ไปดูอีกทีหนึ่ง นะเราก็ส่งปั่นจักรยาน อันนี้ผมทดสอบด้านล่างเนี่ยที่มันขึ้นว่า walk เนี่ย walk เนี่ยเพราะว่าผมทดลองนะว่าผมสามารถส่งได้ 3 หรือเปล่า มันส่งได้แค่ 2 นะ โอเค กด submit กด submit เวลาผมออกกำลังกาย ผมจะออกแค่ 5 นาที การส่งขั้นต่ำออกกำลังกาย จะต้องออก ขั้นต่ำ 5 นาทีขึ้นไปนะ ถ้าสมมติว่าต่ำกว่า 5 นาทีจะส่งไม่ได้ แล้วก็เวลาส่งเนี่ยต้องส่งก่อน 7 โมง ถ้าสมมติว่าส่งหลัง 7 โมงก็จะตัดไปอีกวันหนึ่ง แต่ส่วนถ้าใครที่ใช้ตัวแอป Strava เนี่ย จะเก็บผลอยู่ 7 วัน อันนี้ ไม่ชัวร์นะ 7 วัน แต่ถ้าสมมติเป็น Garmin คือเก็บผลได้ 24 ชั่วโมง นั่นถ้าสมมติว่าคุณเก็บ ผลเกิน 24 ปุ๊บ ข้อมูลมันก็จะไม่ดึงเข้ามา ส่งผลไม่ได้นั่นเองนะ ก็เลยใช้แอป Strava นะ ก่อนหน้านี้ผมใช้แอป Garmin ปัญหาของแอป Garmin เลยก็คือที่ผมเจอนะ ตัวแอปบางที ล่าสุดดีกว่า เรียกว่าล่าสุดที่ผมเจอมาคือ ผมส่งแอป Garmin แล้ว ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งส่ง Garmin ไม่ได้ ต้องมาส่ง Strava นั่นจึงทำให้ผมเลือกใช้ตัว Strava นะ มันมีอยู่วันหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะ My Wallet ผม เห็นไหม วันที่ 16 17 18 หายเห็นไหมเมื่อวานก่อน ส่ง 10ส่งไม่ได้ ผมแนะนำ ให้โหลดทั้ง 2 แอปเลยหนึ่งเลยคือทั้งแอปตัว Garmin นะ มุมล่างขวา เห็นเนาะนี่ แล้วก็ตัว Strava ตัวแอป Strava เนี่ย คุณต้องไปเปิดใน permission ด้วย นะ ไปที่ setting นะ แล้วก็ไปที่ data permission คุณต้อง allow ตัวนี้ ก่อนวิ่ง คุณต้อง allow ก่อนวิ่งนะ แล้วก็ไปวิ่งปุ๊บ แล้วก็ค่อยมาให้ตัว นาฬิกา connect กับมือถือของคุณ นะ อย่าลืมตรงนี้นะ โอเค อันนี้ก็คือ setting ง่ายๆนะ ไม่ต้อง login อะไรนะสำหรับตัวแอป Strava ผมไม่ได้เข้า record อะไรทั้งสิ้นนะ ผมไม่ได้เข้าอะไร ไม่ได้แบบว่าไป start free trial อะไรไม่มีนะ นะ โอเค กลับมาที่แอป Wasu กันเนาะ Wasu อีกนิดนึงก็คือตรงนี้เห็นเคมไหม เนี่ยเคมนะ ปุ่มเคมเนี่ย30% 20% 15% 10% 5%เห็นไหมตรงเนี้ยคือถ้าสมมติว่าคุณไม่รีบ เคลมนะ คุณจะได้เต็ม แต่ถ้าว่าคุณรีบเคลมก็ ถ้าสมมติว่า 7 วันปุ๊บ สมมติคุณส่งปุ๊บได้เลยปุ๊บ แล้วก็เคลมเลยเนี่ย ก็คือเคลมดึงเหรียญมาที่กระเป๋า internal เราเลยเนี่ย คุณจะเสีย 30%แต่ถ้าสมมติว่าคุณปล่อยไว้ 7 วัน คุณจะไม่เสีย คุณจะไม่โดนหักค่า fee ค่าธรรมเนียมนะ โดนหักค่าธรรมเนียมเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะกดเคลมให้ดูนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ 68 เหรียญใช่ไหมผมกดเคลมปุ๊บ ผมได้ 2.85 นะถามว่าทำไมผมถึงเพิ่งมาส่ง ปั่นจักรยาน เพราะผมเพิ่งรู้ ก็บอกตามที่รู้นะ อันไหนไม่รู้ก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะ ตามที่รู้เท่านั้นนะ เท่ากับว่าเห็นไหม ผมสามารถที่จะได้ วันละ 5 เหรียญโดยประมาณนะ วิ่ง 2.8 ปั่นจักรยาน 2.3 ก็ลองไปคำนวณดูนะ แต่เท่าที่ผมทราบคือที่มันหายไปเนี่ย ปั่นจักรยานเนี่ย เพราะว่า ผมไม่ได้ซื้อตัว สตาร์ทอัพ ของปั่นนะ ก็คือมันจะได้มา0.5มั้ง นะ แต่ว่านาฬิกานี้ ได้เยอะ แต่ก็ ราคาก็สูงหน่อย แต่ยังไงก็ต้องใช้นะ ผมมองว่ายังไงก็ต้องใช้นะอันนี้ก็บวกมาแล้วนะ internal wallet คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองขายเหรียญดู ลองขายเหรียญดูแล้วดูซิว่าจะโดนค่าธรรมเนียมอะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะลองส่งเหรียญ external ไป 10 เหรียญเป๊ะๆเลย มันจะได้ง่ายๆนะไปที่ transfer นะ แล้วก็ internal wallet มันจะมี amount อยู่ไหม balance 71.25 แต่ผมไม่ ผมจะส่งไป 10 เหรียญ เรียบร้อย โอ้นี่ไงมีค่าฟรี1เหรียญนะเนี่ย มีค่าฟรี1เหรียญโอ้ยเริ่มงกแต่ไม่เป็นไรเราจะลองดูกันแต่เอาละเพื่อรู้นะเพื่อรู้นะ ตอนนี้ราคาเหรียญก็ รุนแรงอยู่เดี๋ยวไปดูราคาเหรียญหน่อยตัวแพนเค้กนะผมไม่ค่อยมา swap ไม่ค่อยได้มาเทรดในแพนเค้กสักเท่าไหร่นะอ่ะมาดูนะ มาที่เทรดนะ แล้วก็มาที่ตรง ขึ้นมายัง โอ้ยังไม่ขึ้นถ้ายังไม่ขึ้นเราจะใช้ ตรงนี้อันนี้ก็ลองดูนะอันนี้คือ เข้ามาตรงหน้าเว็บตรงนี้นะแล้วก็ มาเพิ่ม address เข้าไปก่อนนะ ก็ตามนี้เลย ไปที่ตรงนี้ manage ลองดูสิ มีไหม แล้วก็ import understand นะ import เข้าไป ปึ๊บ แม้ว่าสูมาเลยไหมโอ้นี่เข้ามา BNB แล้ว นะ แล้วก็ไป BUSD สิ ว้าว อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าเราจะขายเหรียญวัสดุเราได้เป็น BUSD คือ 0.6 ตรงนี้หรือเปล่านะโอ้ราคาตกแล้ว 0.6 นะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองดู นะแล้วก็ connect ตัว wallet ก่อน connect ตัว MetaMask เรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้ก็ อันนี้ connect ตัว MetaMask เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยน chain เป็น ตัว Smart Chain นะก็ไปหาวิธีการไปหาดูแล้วกันเนาะว่าทำยังไงบ้าง นะอันนี้ก็คือ Smart Chain เสร็จแล้ว ปึ๊บอ๋อมีฟินอยู่ <laughs> แล้วก็มี เผื่อค่าแก๊สมาแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะโดนค่าแก๊ส อะไรยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกัน import token address token address token ขึ้นมาเลยเห็นไหมปึ๊บเมื่อถูกปุ๊บกด add เข้าไป import token เข้าไป โอเคเรียบร้อยมาละ import token นี้มาแล้วนะ ต่อมา กลับมาดูที่ตัวมือถือเราจะ transfer ไป จาก internal เป็น external confirm 1เหรียญปุ๊บ เท่านี้ปุ๊บconfirm เลย ก็คือเราออก 10 แต่เสีย 11 เหรียญนะ confirm เมื่อกี้นี้คือให้คีย์รหัสนะ เราก็คีย์รหัสเข้าไปแล้วก็ go to wallet ปุ๊บ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลอง refresh แอปดูนะ โอ้มีพันวัสดุเลยเหรอ